สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตนะครับ วิธีการ ซื้อ Bitcoin จากเว็บ bx.in.th นะครับ ขั้นตอนแรกของการซื้อ Bitcoin นะครับ เราต้องนำเงินบาทนะครับ โอนให้กับทางเว็บ BX ก่อนนะครับ วิธีการฝากเงินเข้าเว็บ BX ทำยังไงนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ กดที่ นี่ครับ My Fund ครับ และกดที่ Deposit ครับ หรือแปลว่าฝากนะครับ ก็ทำการเลือกธนาคารครับณขั้นตอนนี้จะมีแค่ 2 ธนาคารนะครับ ก็คือกสิกรแล้วก็กรุงไทยนะครับอันนี้ของผมเป็นกสิกรนะครับ และจำนวนเงินที่จะฝากเข้านะครับ ก็คือ 7,000 ของผมนะครับ ก็กด Create Deposit ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ยอด 7,000 นะครับ ก็คือ เราต้องโอนเงิน 7,000 เนี่ยครับ เข้าเว็บเนี่ยเข้า เลขบัญชีเนี่ยครับ แล้วก็ธนาคารกสิกรนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะโอน นะครับ นี่โอนเข้าเว็บ BX นี้นะครับ 7,000 ขั้นตอนนี้คือผมโอนให้กับทาง เว็บไซต์ BX แล้วนะครับจำนวนเงิน 7,000 บาท เราก็เอาหลักฐานการโอน เนี่ยครับตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เราจะแนบสลิปให้กับทางเว็บ BX นะครับ สักครู่ครับ ขั้นตอนนะครับก็คือผมจะใช้วิธีการนะครับ กด print screen เอานะครับ แล้วผมก็จะตัดแค่กล่อง สักครู่นะครับ โอเคหลักฐานการโอนตรงนี้นะครับ เอาตัดแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ หลังจากเราโอนเสร็จแล้วนะครับ กลับมาหน้า BX นะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับ สังเกตกล่องตรงนี้ครับ หลังจากกดว่าเราจะฝากเงินนะครับ 7,000 บาทให้กับเว็บ BX นี่ครับ เราต้องกดแนบไฟล์นะครับ หลักฐานหรือว่าสลิปนะครับ ในการที่เราโอนให้เขา ของผมคือนี่ครับ Deposit BX 7,000 นะครับ หลังจากแนบสลิปให้เขาแล้วนะครับ เราต้องมากด รูปแบบของการโอนครับ เมื่อกี้เราโอนโดยการใช้ K Cyber Banking นะครับ ก็ต้องใช้แบบ Bank Transfer นะครับ ก็คือโอนผ่านธนาคารนะครับ ส่วน ATM นี่คือการฝากเงินสดเข้าเครื่องอัตโนมัตินะครับ หน้าธนาคารนะครับ ส่วน Bank Counter Deposit ก็คือการฝากผ่านหน้าเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ผมจะเลือกผ่านโอนผ่านธนาคารนะครับ หลังจากนั้นเรากด Payment Complete ครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวแนบสลิปให้เขาใหม่นะครับ Bank Transfer Payment Complete ครับ สั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์ หลังจากนี้นะครับ นี่ก็เสร็จขั้นตอนการฝากเงินเข้าเว็บ BX แล้วนะครับ เราลองเงิน 7,000 บาทนี้นะครับ ให้ทางเว็บ BX เนี่ยเขาอนุมัติ ใส่เข้ามาให้เรานะครับ หลังจากที่เขาอนุมัติแล้วเนี่ย เงิน 7,000 นี้นะครับ จะมาอยู่ช่องด้านบนนี้ครับ ช่องแรกเนี่ยครับ เป็นไทยบาทเนี่ยครับ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็สามารถซื้อ Bitcoin ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆการฝากเงินเข้า BX นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาสาธิตวิธีการซื้อ Bitcoin นะครับ โดยใช้เงินบาทนะครับ